มันก็จะมีข้อกำหนดออกมาว่า ขอบเขตที่ robot จะต้องทำ นะครับ ข้อกำหนดต่างๆ จริยธรรมต่างๆนะครับ มาตรฐาน standard ต่างๆ ในการใช้ เอ ไอ ซึ่งเราเริ่มได้ยินกันแล้วนะเพราะว่ามันต้องมาอยู่ร่วมกันนะครับ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราทำงานในโรงงานร่วมกับ robot เนี่ย ถ้าเกิดว่า robot เนี่ยทำงานที่มีความเสี่ยงต่อคนเนี่ย ถ้าคนเดินไปใกล้ๆเนี่ย robot จะอาจจะหยุดทำงาน ถ้าอยู่ในรัศมี หนึ่งเมตรหยุดทำงานนะครับหรือถ้าเกิด สอง เมตรไกลไปกว่านั้นอาจจะเริ่มขยับตัวได้แต่ทำงานช้าลงจากปกติ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการสร้าง robot มาเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติ feature เหล่านี้เพิ่มเข้าไป ไม่ใช่ทำแต่งานเราเราไม่ใช่ทำแต่งานละต้องคำนึงถึงคนที่ทำงานร่วมด้วย แล้วมีขอบเขตว่า เอ ไอ ที่อยู่ใน robot เนี่ย ทำอะไรได้บ้างแล้วทำอะไรไม่ได้นะครับนั่นคือ Industrial ห้าจุดศูนย์ พอมันมีการกำหนดขอบเขตปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการ adopt นะครับ adopt ใช้ในเรื่องของเทคโนโลยี robot cobot เนี่ยนะครับ ได้อย่างสบายใจมากขึ้น มันก็จะแพร่หลายมากขึ้น พอแพร่หลายมากขึ้นเนี่ย device ต่างๆเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะถูก attack ได้หมดนะครับแล้วจุดที่มันอยู่เนี่ยนะครับจุดที่มันอยู่เนี่ยมันก็อาจจะกระจาย ออกไปจาก device ที่มันออกไปข้างนอกได้นะครับอย่างเช่นมันมี cobot ทำงานอยู่ตามสนามบิน นะครับนะครับมีรถที่เคลื่อนที่อยู่ในจุดต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับมันลิงก์มาที่ Data Center ลิงก์มาที่ศูนย์กลางนะครับแล้วยุคของ cobot เนี่ย ข้อมูลเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ข้างในอย่างเดียวแล้วมันไปอยู่บนคลาวด์ Attack Surface ที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็คือคลาวด์แน่ๆอย่างนี้เป็นต้น